สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ครูอ๋อจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในหน่วยข้าวค่ะเรื่องชนิดของข้าว แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักชนิดของข้าวกันนะคะคุณครูมีคำคล้องจองมาฝากค่ะ มาฟังคำคล้องจองกันก่อนนะคะ ข้าวเหนียวข้าวเจ้า คนไทยทุกถิ่น ปลูกเอาไว้กิน บ้างเอาไว้ขาย ข้าวหอมมะลิ นิยมทั่วไป ช่วยสร้างรายได้ ให้ชาวนาเอ่ย เห็นไหมคะข้าวมีความสำคัญมากเลยค่ะเด็กๆเราไปรู้จักชนิดของข้าวกันค่ะ
ข้าวเป็นธัญพืชชนิดหนึ่งที่สำคัญของโลก เป็นอาหารหลักของคนไทย คนไทยเรานิยมรับประทานข้าวแทบทุกบ้านทุกครัวเรือนเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้ว ข้าวยังเป็นพืชเกษตรที่สำคัญที่คนไทยปลูกและก็ส่งออกด้วยนะคะ เรามารู้จักชนิดของข้าวกันค่ะ มูลนิธิข้าวไทยได้แบ่งชนิดของข้าวออกเป็น4ชนิดค่ะ 1. ข้าวหอมมะลิ มีลักษณะเป็นเม็ดเรียวยาว เมื่อหุงแล้วจะนิ่มและมีกลิ่นหอม นิยมนำมารับประทานกันอย่างแพร่หลาย 2. ข้าวเหนียว มีรูปร่างลักษณะเป็นเม็ดเรียวยาว สีขาวขุ่นเมื่อหุงแล้วจะเกาะติดกันคล้ายกาวเลยค่ะ ข้าวเหนียวเป็นข้าวที่เด็กๆชอบรับประทานกับไก่ย่างและหมูปิ้งไงคะ ชนิดที่3ได้แก่ข้าวขาว ข้าวขาวมีลักษณะเป็นเม็ดเรียวยาว สีขาวออกค่อนข้างขุ่น เมื่อหุงเสร็จแล้ว ค่อนข้างร่วน เม็ดสวยงาม ชนิดที่4ได้แก่ข้าวเพื่อสุขภาพ คือข้าวที่ยังไม่ผ่านการขัดสี มีกากใยและสารอาหารมากมายค่ะ ข้าวเพื่อสุขภาพก็ได้แก่ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นต้นนะคะ เด็กๆชอบรับประทานข้าวชนิดไหนกันบ้างคะ เมื่อชาวนาปลูกต้นข้าว และต้นข้าวเจริญเติบโตจนเก็บเกี่ยวได้แล้ว ข้าวที่เก็บเกี่ยวได้เราเรียกว่าข้าวเปลือกค่ะเด็กๆ ข้าวเปลือกจะมีลักษณะแข็ง มีสีเหลือง เมื่อนำมาสีเรียกว่าข้าวสาร และเมื่อนำข้าวสารมาหุงต้ม เราเรียกว่าข้าวสุกค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนเกี่ยวกับชนิดของข้าวกันนะคะ และที่บ้านของเด็กๆ มีข้าวชนิดไหนกันบ้างคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบกิจกรรมแต่เพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไปค่ะ